สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว Camry นะครับนะ Camry เป็น Camry ตัวใหม่นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะอ่ะ ตัวใหม่นะครับนี่ใส่เกจ Lufi XF นะครับตัวนี้ตัวเดียวเลยวัดครบๆนะครับ มาดูกัน สตาร์ทรถนะครับ Camry สวยสวยรถสวยมาก อ่ะใส่ Lufi นะครับ วัดครบๆเลย ดูค่าได้ครบๆนะครับ นี่ ดูความร้อนน้ำมันเกียร์ได้ ดูหม้อน้ำดูไฟแบตได้ ดูรอบได้ได้หมดนะครับอ่ะเปลี่ยนหน้าได้ นี่อันนี้เป็นหน้าแบบรวมค่า รถรุ่นนี้ครับ วัดได้เยอะมากนะครับ นี่ดูความเร็ว รอบ oil temp ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ oil press คือแรงดันน้ำมันเครื่องขึ้นหมดเลยนะ หม้อน้ำนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ความร้อนหม้อน้ำนะครับ เอ ที oil temp ก็คือความร้อนน้ำมันเกียร์ขึ้นนะครับ นี่ใครขับรถนี้อยู่อยากดูความร้อนน้ำมันเกียร์ได้นะครับ ขึ้นหมดเลย ไฟแบตเตอรี่ อุณหภูมิไม่ดี แล้วก็แรงดันน้ำมันนะครับ แรงน้ำมันในราง fuel press นะครับ ขึ้นครบเลยนะครับโหวัดได้เยอะมากครับนี่เปลี่ยนหน้าได้นี่ วัดครบเลยนะครับ oil temp oil press เอ ที oil temp water temp ขึ้นหมดนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ Camry ตัวใหม่นะครับ อ่านค่าน้ำมันเกียร์ได้นี่ครับแปดสิบห้าองศาหม้อน้ำ แรงดันน้ำมันเครื่อง ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับขึ้นหมด เข็มไว smooth นะครับ ไม่ช้าไม่หน่วงนะครับ ผมนี่สวยงามนะครับ เปลี่ยนสีตัวเลขตัวหนังสือได้หมดนะครับ ตัวนี้ ลูกเล่นเยอะมากนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีตัวเลขได้ ให้เข้ากับหน้าปัดได้นี่ สีชมพูแล้วเห็นไหมตัวเลขสีชมพูเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะครับ ผม ครับ มีทุกสีนะครับ สวยงามมาก ครับ เปลี่ยนค่าต่างๆได้หมด เปลี่ยนแถบสีนี่นี้ก็แถบได้เปลี่ยนได้นะครับ จะมีบอกว่าเปลี่ยนอะไรนะครับ โอเค เป็นจอสีสวยงาม ตั้งเตือนค่าต่างๆได้นะครับ ครับเตือนรอบเนี่ยครับ เตือนความเร็ว เตือนโวลต์เตือนหม้อน้ำเตือน oil temp ได้นะครับ oil press ก็เตือนได้นะครับ ผม นี่นะครับ เตือนได้หมดนะครับ ผม แล้วแต่ว่าเราจะตั้งอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ลบโค้ดเช็คโค้ดได้ด้วยนะครับทำได้หมดทุกอย่าง สวยจริงๆนะครับ เปลี่ยนหน้าได้ทั้งหมด ห้าแบบนะครับ ห้าแบบอยู่ที่ว่าเราชอบหน้าไหนนะครับก็กดไป โอเค เสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียรถนะครับ เราแค่เสียบปลั๊ก โอ บี ทู นี่ นี่ครับปลั๊กนี้ ครับปลั๊กนี้เสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายอะไรเลยนะครับ เสียบปลั๊กจบ โอเค ติดตั้งประมาณสองนาทีนะครับสองนาทีถึงสามนาทีแป๊บเดียวครับสองนาทีเสร็จ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงรถไม่เสียรถนะครับ วัดครบๆเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจเกจ Lufi XF ครับมาหาผมได้นะครับ ผมเอ็มร้าน Success นะครับ จับเครื่องก็จะดับไปนะครับ อ่ะขอบคุณมากครับ จอเดียวแบบจบๆนะครับ ขอบคุณครับ